สวัสดีครับวันนี้เราจะไปวิ่งกัน นิดหน่อยนะครับที่วัดนะครับไม่รู้วัดอะไรผมจำได้วัดอะไรครับคุณเอก
พระธาตุม่วงคำ
พระธาตุม่วงคำครับเส้นทางเป็นไง
โหด
ห่อใช้ได้
ขึ้นเขา
ขึ้นเขา ผมก็ดูว่าจะขึ้นไหมจะจะวิ่งอยู่ข้างล่างรอครับรอโปร พอขึ้นเขาแล้วมันจะเจ็บเข่าเจ็บข้อครับวิ่งเยอะ สายเอบอกวิ่งอย่างเร็วครับขึ้นแต่ลงนี่ ถ้าลงนี่บอกกว่าพักเป็นหนึ่งเดือน
ลงไม่สู้
ลงไม่สู้
โป
<laughs> ถ้าขึ้นเขามันก็จะไอ้นั่นหน่อยอ้าวนี่โปรสั่งรองเท้ามาไม่ได้สักทีครับ โอ้ลุงแอดสั่งรองเท้า
ไหม
ยังใช้คู่เดิมครับแพน สีโปรแล้วสีสีเขียวอ่อนนี่สีโปรแล้วเลยครับ
นี่มานี่มานี่ ในถังนี้
<laughs> เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับเส้นทางที่วัดนะครับ ช่วงนี้มีแต่วัดครับที่แม่ทะวัดกับเขา
เยียด้วย
โอเคครับเดี๋ยวดูเส้นทางครับ อ่ะเป็นไงโปรโปรยืดครับช่วงนี้ โอ้โหพระเอกคลิปผมแย่
อ้วนแหละ
เออ
ข้างทางเอาทิชชู่
ตอนนี้เราจะเริ่มจุดนี้ไปนะครับ
ทิชชู่ติดกัน
วิ่งไปช้าๆครับไม่ไหวก็เดินครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มอ๋อเดี๋ยวพี่แอดโดบก่อนครับ
ฝั่งนู้นดีกว่า
ต้องวิ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนรถด้านหลัง ใช่
เอาทิชชู่มาด้วย
ไป เราไปหาที่วิ่งฝั่งนู้นครับเดี๋ยวอันตรายเห็นรถนะ บอกประมาณ สามสี่ โล เรากลับเบาๆ
จะไปก็ไม่ให้ไป
คือคือ
จะดูมาเป็นแบบ
สตาร์ทครับเริ่มครับจับเวลา ห้าโล สิบห้านาที
Run.
ระวังรถครับรถเยอะนะครับ เราเดินไปก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อน เราเบาๆรถเยอะครับ เราผู้ปิดท้ายครับ อ๋อนี่ปั่นจักรยาน นี่ โอ้ไปก่อนแล้วครับ โอ้โหแอดลากครับวันนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหโปรแอดลากครับ เดี๋ยวเราจะลากแค่แล้วโอ้โห วันนี้เพื่อคนหน้าเนี่ย โอ้โห โอ้เป็นไร ไม่อยากหอม ชิวๆไปก็ ไปไม่ไหวก็เดินฮะ โบทิ้งห่างครับ มาแล้วเรา พี่แอดตั้งแรงอยู่ ไม่ลุงแอดแรงครับ ลำปางลำพูน โอ้พี่แอดแรงครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด ลองรถด้วยนะครับ โอ้
วิ่งมาใหม่วิ่งมาใหม่
โอ้เหนื่อยเหมือนกันว่ะ พี่แอดไม่ยอมหยุดเลยรอบนี้ โอ้
เดินย้อนไปแล้ววิ่งมาใหม่ทำทำคลิป
โอ้พี่แอดฝืนนั่นดูเลยอะ
ไม่ไหวเหรอ
แกบอก speed หนีพี่เลยพี่
ช้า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 
โอ้โห วันนี้ยอมครับ รอให้พี่แอดหยุดไม่ยอมหยุดสักทีครับ ร้อน
ถือว่า
เสียดาย โอ้ร้อน ลำปางแม่ทะ เราจะไปตรงดอยวัดข้างบนนะครับ ตรงโน้นครับ ทุกอีกประมาณสักโลสองโล แม่แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว โอ้ ร้อนครับรถช่วงนี้ก็เยอะ รถบัสรถทัวร์ก็เยอะ ต้องระวังครับ โอ้ เหนื่อยไปหาลุงแอดโอ้โหวันนี้ไม่หยุดเลยนะครับ
โอ้เกินเกินเป้าหมายนะ
เกินเป้าหมาย พอดีเห็นป้ายเลยตั้งใจจะเอาป้ายให้ถึงครับ เออ
ไม่ถ้าไม่อยู่ก็กลับไปนู่นแล้ว
เออ ลุงแอดฟิตวันนี้ อ่ะโอเคครับประมาณสอง โลกว่า สองโลกว่าคุณเอก โอเคได้สองโลครับ โอเคครับ
โลกับอีกสองร้อยเมตร
แต่เสียงเดี๋ยวรถเยอะไปหน่อยครับ อันตราย โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บภาพเก็บรูป ถ่ายรูปมาก่อนฮะ ก่อนวิ่งต่อที่วัดฮะ ติดตามดูต่อไปฮะ อ๋อโปร โชว์ครับ เล่นคนเดียวครับคนนี้
My weakness comes and goes. My weakness comes and Goes.
นี่โปเราโปเรานี่เดี๋ยวเอวเคสครับ
I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
เดี๋ยวหัวแตกอีกเดี๋ยวพาไปพันวิ่งไปโรงพยาบาลกัน อีก
My weakness comes and goes. My weakness.
เบาๆช้าๆเน้นๆเดี๋ยวหงาย เออพี่แอดโชว์ครับ เอียงซ้ายเอียงขวา เฮ้ เฮ้ โอเค โอ้ดูการขยับครับวัดพระธาตุม่วงคำ สายโปไปก่อนแล้วครับ พักมาหนึ่งยก เฮ้ย เรารับมาเส้นนี้ครับ วัดพระธาตุม่วงคำนะ นี่ประมาณอีกแปดร้อยเมตร ไปแล้วครับโป อ่าพี่แอนไปแล้วครับ เอามาหน่อยเดินไป นี่ ไปแล้วโปไปแล้ว คนทำคลิป เดี๋ยวค่อยตามแล้ว ให้โปไปก่อนนะครับ โปไปแล้วครับ เนี่ยประมาณอีกวันโลครับ แปดร้อยเมตร ไปแล้ว เขานำก่อน โอ้โหนู่นครับ อีกประมาณแปดร้อยเมตร ตรงทางรถไฟด้านหน้า วัดตรงข้างบน นี่น้องๆวิ่งกันแล้วมั้ง วิ่งกันแล้วครับ วิ่งกันยัง ถ่ายคลิปหน่อยนะ วิ่งนี่เหรอ กี่รอบ อ๋อ นึกว่าห้ารอบน้องบอกรอบเดียว รอบเดียวก็จอดแล้วครับ ลุงแอดหยุดแล้วครับโอ้โห เราต้องพักตามครับ ค่อยๆจะฟื้น ไปแล้วครับลุงแอดขึ้นมาอีกแล้ว อ๋อแซงครับ ค่อยๆครับ โอ้โหร้อนมากใช้ได้ไหมเนี่ย ฮะแสบคอ โอ้นี่ทางรถไฟครับ
น้ำมันเต็ม
ทางรถไฟ สถานี
ดันแล้ว
อะไรนะบ้านห้วยแม่พุง
เดี๋ยวตอนกินเบียร์
วัดพระธาตุ ม่วงคำ เฮ้ยนี่ นี่ นี่โหมาเห่าตอนนี้นะกูเอ้ย
นั่งหลังไหม
มีทางรถไฟครับสวยงาม
ไปดูวัดมา
อันนี้ไหนกล้อง
ไปคุยกับหลวงพ่อยืนคุย
เฮ้ เดี๋ยวพาดูครับ บรรยากาศ อ่าตอนนี้เราก็มาถึง ลานขึ้นเจดีย์ข้างบนนะครับ เออไม่รู้สองคนสองคันไปไหน นี่เราจะเดินขึ้นนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกทีมขึ้นมาครับ อ่าล็อกเบรกมือด้วยเด้อ เดี๋ยวพาไปชมวิว กับลุงแอดโอ้ยเมื่อย โอ้ ดูบรรยากาศทางขึ้นนะครับบันไดขึ้นไปเจดีย์ข้างบนครับ โอ้สวยงามครับ อันนี้ก็ วิหาร กำพร้าบัวตองสร้างสองห้าหนึ่งสี่สาธุขอให้ข้าพเจ้าเดินทางปลอดภัยปราศจากภัยอันตรายใดๆด้วยเถิดสาธุ อ่ะดูบรรยากาศ
แต่ทางนี้ลงเลนเดียว
อันนี้สายแข็งครับมาถึงก่อน เดี๋ยวชมข้างบนหน่อยครับ อ้าว เออ
<laughs> นึกว่าจะไม่ถึง
โปรมาถึงแล้วหนึ่งคนเอ้าโปรเอกอะ อ๋อโปรเอกมาข้างล่างครับ
โอ้ยวิ่งขึ้นเลย
โอ้โปรมาตามทันครับ โปรแย่ครับ
เมื่อกี้ผมวิ่งขึ้นเลย
นี่คือแอดคุยทับอีกแล้ว โอ้โห
<laughs> วิ่งขึ้นปั๊บ
เดี๋ยวครับโปรเอกครับเป็นไงครับโปรเอกครับ โอ้โหแล้วเลยครับ โอ้ เย็นนี้นอนสบาย
ครับเป็นตาย
อย่าเพิ่งนอนนะ
ตีสองตื่นดวง
ขอสักสี่ดาวนะขึ้นคอน เดี๋ยวโปรล่าครับ
ไอ้รถที่ขึ้นมาสองคันมันไม่จอดแวะดูเลยเหรอ
เออมันอ้อมไม่รู้
มันลงมาเลยใช่ไหม
เออ
โปรเอกโปรเอก โปรเอกแย่จะเมื่อไหร่โอ้โหถอดเสื้อตั้งแต่ข้างล่างไปแล้วไม่ถอดเครื่องไม่ติดครับ นี่ โปรเอกผมนี่
ยังไหว
ยังไหวเออโอเคครับ
สิบโล
ขอสิบโลครับแข่ง
น้ำหนัก
มาอ๋อแข่งมาราธอนแล้วครับบอกมินิไม่เอาแล้ว เออ ถึงเส้นชัยครับวิ่งจากข้างล่างมาถึงบนครับเยี่ยมครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โหใจเย็นใจเย็นถึงยอดแล้วครับ มา ดูบรรยากาศครับ
ผมจะวิ่งลงไปรอนะ
นี่ นุยังต่ออยู่ครับสายฟิตสายฟิต ข้างๆก็มีหลวงพ่อครับ มีโบสถ์อยู่ใกล้ๆเจดีย์ นี่ก็ให้ถ่ายดูบริเวณ ภายในครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกครับ นี่ก็พี่แคทก็ไปกราบครับ เราก็พาชมวัดเหนื่อย มาดูวิวอำเภอแม่ทะครับ ลุงแอดก็สำรวจก่อน ดูบริเวณอำเภอแม่ทะ ดูครับโอ้สวยงามครับ โอ้ โอ้นี่มีอ่างเก็บน้ำกันด้วยครับ ดูครับตอนยามเย็นครับตอนนี้ก็สักหกโมงแล้วนะหกโมงครึ่งเนาะ น่าจะมาสักหกโมงครึ่งครับ เป็นไงครับพี่แอดขึ้นมาข้างบนรู้สึกไงบ้างครับ เหนื่อยหรืออิ่มบุญ <laughs> วันนี้ได้สุขภาพด้วยได้บุญด้วยครับ ดูบรรยากาศโอ้ยในบ้านอะไรสีขาวอยู่นั่นเนาะ โอ้นั่นปลูกสักอ่ะ นั่นลงมองเห็นนะฝั่งนู้น อ่ะก็ถ่ายคลิปให้ดูครับเผื่อใครสนใจมาเที่ยวแล้วมาทำบุญกันครับ ดูบรรยากาศครับต่อไป หนึ่งสองสาม เอาเลิกก็ใส่ สาธุ ทีเดียวใช่ไหมครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยปราศจากภัยอันตรายครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ
หลวงพ่อบอกผักหวานเยอะเพราะเขาชอบมาเก็บผักหวาน ยอดอ่อนอยู่ข้างบนนะพี่
เฮ้ยเออเดี๋ยวพี่แคทไปเก็บประกอบนะ
ไม่ถึงแค่ดิ
<laughs> หาของกินครับ <laughs> โอเคบรรยากาศดีมาก
โอเคพี่
อือหือมาแล้วครับมาแล้วครับขาแรงนี่โชว์โชว์ มองกล้องด้วย เอาหน้ามาชนกล้องด้วย หน้าชนกล้องดิ
My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.